สิทธิการิยะพระเถระให้พร คุณผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้ผมนำเสนอวัตถุมงคลเข้มขลัง พลังพุทธคุณสูง ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญอุตตมะปัญโย ท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์สายรามันวงศ์คือสายมอญว่าง่ายๆ วัตถุมงคลเข้มขลังของท่านแม่มีสร้างมีทำเอาไว้มากมายหลายชนิด ทั้งที่วัดบางกุฎีทอง แล้วก็ที่วัดชินวราราม ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ในปัจจุบัน ในส่วนของผมจะนำเสนอวัตถุมงคลยุคเก่าที่ท่านได้สร้างได้ทำในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบางกุฎีทอง เหตุก็เพราะว่าพระเครื่องยุคก่อนยุคเก่านั้นแม่มีพุทธคุณสูงตามตำรับตำรารามัน ตามตำรับตำราพระเกจิสายลุ่มแม่น้ำซึ่งสืบเชื้อต่อสายกันมาเรียกได้ว่าพลังพุทธคุณไม่มีขาดตกบกพร่องไล่กันมาตั้งแต่หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์หลวงปู่ท่านเจ้าคุณมาลิหรือว่าพระอาจารย์อัดหลวงพ่อพลายหลวงพ่อวงวัดมะขามโอ้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวในสายมอญเนี่ยนะครับท่านมีวิชาเคล็ดลับอยู่วิชาหนึ่งเรียกว่าเด็ดขาดมากนั่นก็คือการทำผงสิบสองนักษัตรซึ่งว่ากันว่าสามารถที่จะกลับฝืนดวงชะตาพลิกชะตาได้มีอานุภาพไม่แพ้ไม่เป็นรองผงชนิดใดแม้ผงสมเด็จของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตนี่ก็เรียกได้ว่ามีอานุภาพไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันแล้วตำราการสร้างผงสิบสองนักษัตรนี่ก็สืบทอดต่อสายกันมาจนมาถึงหลวงปู่สุรินทร์เรวโตท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางกุฎีทองเป็นองค์อาจารย์ของหลวงพ่อชำนาญท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาการสร้างผงสิบสองนักษัตรให้กับหลวงพ่อชำนาญไม่เพียงแค่นั้นในส่วนของพระผงนะผงวิเศษเนี่ยหลวงพ่อชำนาญท่านก็สำเร็จผงวิเศษอีกมากมายหลายประการหนึ่งในนั้นก็คือผงรอดกระดานผงพุทธคุณในสายรามันสุดยอดคือผงลอดกระดานหมายความว่ารอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาขวากหนามทั้งปวงอ้าวทีนี้มาว่าถึงพระเนื้อโลหะมั่งพระเนื้อโลหะท่านก็มีส่วนผสมของชนวนมวลโลหะซึ่งทรงความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อ่ะถ้าจะว่ากันจริงๆแล้ววัตถุมงคลของหลวงพ่อชำนาญไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนยุคเก่ายุคไหนๆก็เถอะท่านสร้างท่านทำด้วยความพิถีพิถันพระเครื่องชิ้นหนึ่งนะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็จะมีพระพุทธคุณสูงเด่นเน้นในด้านนั้นหนึ่งอย่าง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 เรียกได้ว่ามีครบเครื่องพุทธคุณสูงในด้านนั้นๆแล้วก็มีพระพุทธคุณเป็น ล่มโพปกเกตคุ้มเกล้าในเรื่องอื่นๆผมถึงได้บอกว่ามีพระเครื่องของท่านถ้าคนไม่มีตังค์นะไม่มีเงินปัจจัยน้อยพระหลักร้อยก็ได้มีพุทธคุณสูงส่งเหมือนกันถ้าคนอยากจะได้พระที่หายากหน่อยก็เป็นพระเครื่องที่เป็นพระหลักพระหลักของท่านนี่มีราคาค่าเช่าบูชานะครับหลักหมื่นหลายหมื่นบางองค์เป็นหลักแสนก็มีเหตุก็เพราะว่าใครได้ไปบูชาล้วนแล้วแต่บอกต่อกันว่าพระพุทธคุณดีจริงๆอ่ะที่นำมาให้คุณชมนี่เป็นวัตถุมงคลในหลากหลายรูปแบบที่ท่านสร้างท่านทำสมัยอยู่วัดบางกุฎีทองเป็นพระยุคเก่านะต้องบอกก่อนพระยุคเก่าของท่านเนี่ยบางรุ่นบางองค์ราคาค่าเช่าบูชาก็สูงบางรุ่นบางองค์ก็ยังพอเก็บพอเช่าหาบูชาได้อยู่ค่อยๆศึกษาไปครับของดีๆแบบนี้ผมจะค่อยๆนำมาให้ท่านได้ชมกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ